สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมกันนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ธรรมชาติอันหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญมากในชีวิตประจำวันของเรานะเพราะว่าปรากฏการณ์อันนี้เนี่ยจะทำให้เรามีไฟฟ้าใช้กันนะครับ ปรากฏการณ์อันนี้ก็คือการเหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับกฎทางฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์นี้เนี่ยก็มีอยู่สองกฎด้วยกันก็คือกฎของฟาราเดย์ แล้วก็กฎของเลนซ์นะครับสำหรับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของกิจกรรมในวันนี้ก็มีดังต่อไปนี้ครับครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับข้อแรกเลยก็คือจะให้นักเรียนเนี่ย ทราบว่าฟลักซ์แม่เหล็กเป็นยังไงนะครับ ซึ่งนักเรียนก็ได้เคยเคยเรียนมาแล้วจาก บทเรียนบทอื่นนะครับ ข้อที่สองก็คือ สามารถที่จะหาทิศทางนะครับของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ นะครับหรือว่าทิศการไหลของกระแสไฟฟ้าโดยใช้กฎของเลนซ์ได้ นะครับ ข้อที่สามก็ ทราบว่าทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับที่ทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือ ทราบว่าการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กนะครับเมื่อมีการเคลื่อนที่ของแท่งแม่เหล็กเนี่ยมันจะเปลี่ยนยังไงนะครับอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์การเรียนรู้ทั้งหมดในบทเรียนนี้ครับ เอาละครับก่อนที่เราจะมาดูว่ากฎของเลนซ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราลองมาทบทวนนิยามของปริมาณที่เราเรียกกันว่าฟลักซ์แม่เหล็กกันก่อนนะครับว่ามีนิยามว่ายังไงฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ยก็คือสนามแม่เหล็กนะครับที่ตั้งฉากผ่านระนาบหนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งค่าฟลักซ์แม่เหล็กอันนี้เนี่ย จะขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นผิว นะครับขึ้นอยู่กับการวางตัวของพื้นผิวเมื่อเทียบกับทิศของสนามแม่เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีสองส่วนก็คือสนามแม่เหล็ก กับพื้นผิวที่เรากำลังจะคำนวณฟลักซ์แม่เหล็กนะครับ จากนิยามข้างต้นเนี่ยเราก็จะทราบว่า ความสัมพันธ์ในเชิงสมการนะครับของ สนามแม่เหล็กนะครับฟลักซ์แม่เหล็กแล้วก็พื้นที่ที่ตั้งฉากกับฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ย นะครับเป็นยังไงนะครับก็คือตามสมการ นะ สนามแม่เหล็กก็จะมีค่าเท่ากับฟลักซ์แม่เหล็กหารด้วยพื้นที่ที่ตั้งฉาก กับฟลักซ์แม่เหล็ก นะครับ โดยที่หน่วยของฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ยก็มีหน่วยเป็นเวเบอร์ นะครับในระบบ เอส ไอ ส่วนพื้นที่ที่ตั้งฉากกับฟลักซ์แม่เหล็กก็จะมีหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นขนาดของสนามแม่เหล็กก็จะมีหน่วยเป็นเวเบอร์ต่อตารางเมตรหรือเรียกอีกหน่วยหนึ่งว่าอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นเทสลา นะครับเพราะสนามแม่เหล็กก็จะมีหน่วยเป็นเวเบอร์ต่อตารางเมตรหรือเทสลา นะครับสำหรับรายละเอียดของการคำนวณฟลักซ์แม่เหล็ก นักเรียนก็สามารถที่จะทบทวนได้นะครับจากบทเรียนเรื่องสนามแม่เหล็กและก็ฟลักซ์แม่เหล็กครับ เอาละครับคราวนี้เราก็มาดูเรื่องกฎของเลนซ์นะครับแล้วก็กฎของฟาราเดย์นะสักเล็กน้อยนะครับ กฎของเลนซ์และกฎของฟาราเดย์นั้นเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับการเกิดกระแสไฟฟ้าเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็ก นะครับก็คือเราจะต้องมีฟลักซ์แม่เหล็กที่เปลี่ยนไปกับเวลา เราถึงจะ ได้กระแสไฟฟ้าออกมา ลองดูรูปนะครับสมมุติว่ามีขดลวด วงหนึ่งวางอยู่ นะครับ แล้วเราก็เอาแท่งแม่เหล็กขั้วเหนือมาจ่ออยู่เฉยๆนะครับเหนือระนาบของขดลวด ครับ เราก็ทราบอยู่แล้วว่าลักษณะของเส้นแรงแม่เหล็กของแท่งแม่เหล็กเนี่ย นะครับ มีทิศกำหนดจากเหนือไปใต้ นะตามรูปนะครับก็คือลูกศรเนี่ยชี้จากทิศเหนือวิ่งไปยังทิศใต้ นะครับอันนี้คือลักษณะเส้นแรงแม่เหล็กของแท่งแท่งแม่เหล็กที่เป็นรูป รูปแท่งสี่เหลี่ยม นะครับ เราก็สามารถที่จะคำนวณได้ว่าฟลักซ์แม่เหล็กผ่านผิว วงกลมนะครับที่ล้อมด้วยลวดตัวนำเนี่ย นะเราก็คำนวณได้สมมติค่ากำหนดให้เป็น ไฟหนึ่ง นะครับ เอาละคราวนี้ลองขยับแท่งแม่เหล็กเข้าหาขดลวดดู นะครับก็ตามรูปนะครับเราขยับให้แท่งแม่เหล็กเนี่ยเข้าใกล้ขดลวดมากขึ้น เราก็จะคำนวณหาฟลักซ์แม่เหล็กได้นะครับผ่านพื้นผิวอันเดิมนี่แหละได้ค่าเป็น ไฟสอง นะครับ เอาล่ะคราวนี้ลองเลื่อนแท่งแม่เหล็กออกไปให้ไกลจากขดลวดดู ครับ เลื่อนให้ไกลขึ้น เราก็จะคำนวณฟลักซ์แม่เหล็กได้มีค่าเป็นไฟสาม ลองเรียงลำดับดูนะครับว่าค่าไฟหนึ่งไฟสองไฟสาม นะครับจากทั้งสามกรณีเนี้ย อันไหนมีค่ามากที่สุดนะครับเอาแต่ขนาดนะครับไม่ต้องคำนึงถึงเครื่องหมายนะครับลองเรียงลำดับดูนะครับอันไหนมากที่สุดนะลองลงมาแล้วก็อันไหนค่าน้อยที่สุดครับ ค่าของฟลักซ์แม่เหล็กนะครับที่ผ่านพื้นผิวเดียวกันแต่แท่งแม่เหล็กอยู่ที่ตำแหน่งต่างๆกันเนี่ยก็จะเรียงค่าจากมากไปน้อย ได้ดังนี้ครับก็คือ แม่เหล็กอยู่ใกล้ ตัวขดลวดนะครับก็จะมีค่าฟลักซ์แม่เหล็กมากที่สุด นะครับส่วนแม่เหล็กที่อยู่ไกลจากขดลวดมากที่สุดก็จะมีค่าฟลักซ์แม่เหล็กน้อยที่สุด อลองคิดหาเหตุผลดูนะครับว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ลองคิดดูง่ายๆนะครับว่าฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านพื้นผิวอันหนึ่งนี้นั้นเนี่ย จะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความเข้มของสนามแม่เหล็ก แล้วก็ทิศทางของสนามแม่เหล็ก ในกรณีนี้เราขยับแท่งแม่เหล็กขึ้นลง เพราะฉะนั้น ทิศทางของสนามแม่เหล็กเนี่ยจะไม่ต่างกันมาก นะครับไม่ว่าแท่งแม่เหล็กจะอยู่ใกล้หรือไกลจากขดลวด แต่สิ่งที่ทำให้ฟลักซ์แม่เหล็กของรูปที่สองมีค่ามากที่สุด ก็ก็เพราะว่าเมื่อแท่งแม่เหล็กอยู่ใกล้กับขดลวดนะครับ ช่วงที่ความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กสูงจะอยู่ใกล้กับพื้นผิว จะทำให้เราหาค่าฟลักซ์แม่เหล็กได้ มีค่าสูงที่สุด ในขณะที่รูปที่สามเมื่อแท่งแม่เหล็กอยู่ห่างจากขดลวดมากๆนะครับ ความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กนะครับหรือความหนาแน่นของเส้นแรง ที่ใกล้กับพื้นที่ผิวนะครับที่ล้อมด้วยขดลวดเนี่ยมีน้อย ก็คือความหนาแน่นมันต่ำ เพราะฉะนั้นเราก็จะคำนวณหาฟลักซ์แม่เหล็กได้มีค่าไม่สูง นะครับเท่ากับกรณีที่ แม่เหล็กอยู่ใกล้กับขดลวด นะครับ อ่ะคราวนี้ลองขยับดูนะครับว่า ถ้าเราขยับแม่เหล็กเข้าหาขดลวดแล้วก็ออกจากขดลวดเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าฟลักซ์แม่เหล็กก็ควรจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับก็คือถ้าเกิดว่าแต่เดิมแม่เหล็กอยู่ไกล นะครับเราขยับเข้ามาใกล้ ค่าฟลักซ์แม่เหล็กก็จะมีค่ามากขึ้น แต่ถ้าแต่เดิมแม่เหล็กอยู่ใกล้กับขดลวดเราขยับออก นะครับฟลักซ์แม่เหล็กก็จะมีค่าน้อยลง นะครับ การเปลี่ยนแปลง อันนี้เนี่ยจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลในเส้นลวด นะครับ กฎที่อธิบายการเหนี่ยวนำทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าขึ้นก็คือกฎของฟาราเดย์ ส่วนกฎของเลนซ์นั้นจะบอกทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าว่า กระแสไฟฟ้าจะไหลทวนเข็มนาฬิกาหรือว่าตามเข็มนาฬิกา บนเส้นลวด นะครับครับกฎของเลนซ์นั้นกล่าวไว้ว่าถ้าเกิดว่าฟลักซ์แม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับ ทิศการไหลของกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในทิศที่สร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมา เพื่อต่อต้านการเปลี่ยนแปลงอันนั้นครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราขยับขั้วเหนือของแม่เหล็กเข้าใกล้กับขดลวด ฟลักซ์แม่เหล็กที่ขดลวดมีค่าเพิ่มขึ้น เพราะความเข้มของสนามแม่เหล็กมีค่าสูงขึ้น กระแสไฟฟ้าก็จะไหลในทิศทวนเข็มนาฬิกา เพราะกระแสไฟฟ้าที่ไหลในทิศทวนเข็มนาฬิกานั้นจะสร้างสนามแม่เหล็กในทิศขึ้น ซึ่งจะไปหักล้างกับสนามแม่เหล็กที่เพิ่มขึ้นมาเนื่องจากการเคลื่อนที่ลงของแท่งแม่เหล็กนะครับแต่ว่าในทางกลับกัน ถ้าเรายกแม่เหล็กขึ้นก็คือถอยแม่เหล็กห่างออกจากขดลวด กระแสไฟฟ้าก็จะไหลในทิศสวนทางกับตอนแรก เพราะกระแสไฟฟ้าจะต้องสร้างสนามแม่เหล็กมาชดเชยกับสนามแม่เหล็กที่ลดลงเนื่องจากการที่เราเคลื่อนแท่งแม่เหล็กออกไป นะครับคราวนี้เราจะมาลองทำการทดลองดูนะครับ อ่าเอาละครับคราวนี้เราก็จะลองมาทำการทดลองกันดูนะครับ ขดลวดที่เราใช้เนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับขดลวดที่แสดงเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็คือขดลวดแบบนี้แต่ว่าขดลวดลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะมีกระแสไฟฟ้าไหลค่อนข้างน้อยนะครับทำให้เราวัดไม่ค่อยได้ นะครับวิธีการที่จะเพิ่มนะครับกระแสไฟฟ้าให้มากขึ้นก็คือขด ใช้ขดลวดที่มันมีหลายๆวงนะครับก็คือเราก็จะเอาลวดเนี่ยมาพันกันเป็นขดนะครับ นะหลายๆวงนะให้มันกลายเป็นโซลินอยด์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับเราก็จะใช้ ลวดนะครับที่มีฉนวนเคลือบอยู่ข้างนอก นะครับแล้วก็พันเป็นวงหลายๆวงนะครับ ทิศทางการพันของขดลวดเนี่ยก็คือเริ่มจากตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นจากสายสีแดงเนี่ยก็จะต่อเข้ากับปลายลวดข้างหนึ่งนะพันไปเรื่อยๆนะครับพันไปเรื่อยๆแล้วก็มาโผล่ที่สายสีดำ นะครับเพราะฉะนั้นขดลวดก็จะต่อเข้ากับตัว แอมมิเตอร์ลักษณะแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีกระแสไฟฟ้านะครับ ถ้าเข็มเนี่ยขยับไปทางบวก นะครับเข็มเนี่ยขยับไปทางบวกนะครับก็แสดงว่าก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหล นะครับจากบวกนะครับตามเส้นสีแดงเนี่ย แล้วก็ไปออกที่เส้นสีดำ เพราะฉะนั้นทิศการไหลของกระแสไฟฟ้าก็จะไหลย้อนทางกับทิศการพันย้อนทางกับลูกศรที่เขียนไว้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข็มกัลวานอมิเตอร์ขยับมาทางทิศลบ นะครับ ก็กระแสไฟฟ้าก็จะไหลเข้ากัลวานอมิเตอร์ทาง ลบ แล้วก็ไหลออกจากกัลวานอมิเตอร์ทางขั้วบวก กระแสไฟฟ้าก็จะไหล ทิศเดียวกับทิศการผัน นะครับ อันนี้ก็คือ จะทำให้เราทราบได้ว่าเวลาที่เราขยับแม่เหล็กเนี่ยนะครับกระแสไฟฟ้าไหลทิศไหนนะทิศการพันหรือว่าตรงข้าม นะครับ อ่ะเราจะลองนะครับเอาขั้วเหนือเนี่ยนะครับพุ่งเข้าไปหาไอ้เจ้าขดลวดอันนี้ดูนะครับลองสังเกตดู ทิศของเข็มนะครับอ่ะลองเอาอันเล็กก่อนนะครับแม่เหล็กอันเล็กก่อนขั้วเหนือก็คือสีแดงนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เอาดูดูเฉพาะตอนที่มันพุ่งเข้าไปนะครับ นะครับเราจะเห็นได้ว่าเข็มเนี่ยเบนไปทางบวกนิดนึง นะครับนิดเดียว นะครับ อลองดูแม่เหล็กอันใหญ่ดูบ้างนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อาจจะเห็นได้ว่าเข็มเนี่ยเบนไปเยอะเลยนะครับ แสดงว่าอะไรอ่ะแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์แม่เหล็กตรงนี้เนี่ยมันมีค่ามากกว่านะเพราะว่าแม่เหล็กตัวนี้มันแรงกว่าเจ้าตัวนี้ นะครับ อ่ะคราวนี้อีกอันหนึ่งลองลองทำอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ เอ่อ ทิศทางการไหลของกระแสจะเป็นยังไงนะครับพุ่งเข้าไป นะ พุ่งเข้าไปนะครับมันแสดงว่าเมื่อเข็มมันตีไปทางบวก นะครับ ทิศการไหลของกระแสก็คือมันจะไหลจากสีแดงเข้ามา ที่กัลวานอมิเตอร์ออกไปที่สีดำเพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าที่ไหลในขดลวดเนี่ยจะไหลในทิศ ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ไหลในทิศทวนเข็มนาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กที่สร้างจากขดลวดก็จะมีทิศ นะครับพุ่งออกอย่างนี้ นะครับพุ่งออกอย่างนี้นะครับก็คือ เราเพิ่มสนามแม่เหล็กเข้าไป กระแสไฟฟ้าก็จะสร้างจะสร้างขึ้นมาในทิศที่ต้านการเพิ่มอันนั้นก็คือมีทิศสร้างสนามแม่เหล็กสวนทางกับ ไอ้ทิศที่เพิ่มเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้น ขั้วเหนือวิ่งเข้าไปนะกระแสไฟฟ้า เอ่อเข็มตีไปทางบวกนะครับกระแสไฟฟ้าจะไหลย้อนทางกับทิศการผัน นะก็คือ จากแดงแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ดำ นะครับ อ่ะคราวนี้อีกอันหนึ่งที่เราจะลองดูก็คือเราถ้าเราค่อยๆนะครับเลื่อนไอ้เจ้าแม่เหล็กเข้าไป จะเป็นยังไงนะ อันนี้ค่อยๆเอาเข้าไปเลยนะครับช้ามากเลย นะเราจะเห็นได้ว่าเข็มเกือบจะไม่กระดิกเลยถูกไหมครับ นะครับลองดูนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเข็มเกือบจะไม่กระดิกเลยเห็นไหมครับ ก็แสดงว่า ไอ้การเลื่อนเข้าออกเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเลื่อนเข้าก็ตาม นะหรือเลื่อนออกก็ตามถ้าเราค่อยๆทำ ก็จะไม่เกิดกระแสไฟฟ้าเหมือนกัน ก็แสดงว่าในขณะที่เราค่อยๆทำเนี่ย ฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านพื้นผิวตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลง ช้ามากเมื่อเทียบกับเวลาก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าไหลน้อย นะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนั้นมี ต้องมีเยอะด้วยแล้วก็ต้องเกิดด้วยความรวดเร็วมันถึงจะเกิดกระแสไฟฟ้าเยอะ นะครับปริมาณกระแสไฟฟ้ามากนะครับเนี่ย ถ้าผมเอาเข้าไปเร็วๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเข็มเนี่ยแกว่งไปไกลมาก นะครับแต่ถ้าเกิดว่าค่อยๆเข้านะเข็มก็จะแกว่งไป ไป ไปน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นนอกจากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กแล้วนะครับยังจะต้องดูว่ามันเปลี่ยนเร็วแค่ไหนด้วยนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นขั้วใต้ ขั้วใต้ก็จะตรงข้ามเลยใช่ไหมครับ ขั้วใต้วิ่งเข้าไปนะครับเข็มจะตีไปแนวลบนะครับทิศลบ นะครับ นะครับนะเข็มก็จะตีไปทิศลบอพอผมดึงเอาขั้วใต้ออกมาเข็มก็จะตีไปทิศบวกเพราะฉะนั้นปัจจัยนะครับในการทำให้เกิดกระแสไฟฟ้ามากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า ฟลักซ์แม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงมากหรือน้อยนะครับรวดเร็วแค่ไหน นะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเวลานะครับยิ่งเปลี่ยนแปลงมากในช่วงเวลาสั้นๆ กระแสไฟฟ้าก็จะยิ่งมีค่ามาก ถ้าเปลี่ยนแปลงมากในช่วงเวลานานๆนะครับกระแสไฟฟ้าก็ ก็ไม่มาก นะครับ นักเรียนลองไปทำดูได้นะครับ ขดลวดเนี่ยก็สามารถที่จะทำขึ้นมาได้เองนะครับโดยเอาสายไฟเนี่ยมาพันกันก็ได้นะครับแต่ว่า ในในตัวลวดเนี่ยจะต้องมีฉนวนหุ้มอยู่นะครับ ตัวมิเตอร์เนี่ยก็สามารถจะไปหาซื้อได้นะครับมีขายทั่วไป แม่เหล็กก็มีนะครับแล้วก็ลองมา สร้างอุปกรณ์ต่อแล้วก็ลองทำการทดลองดูนะครับ ก็จะเข้าใจเรื่องกฎของเลนซ์มากขึ้น นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองอีกอันหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมากกว่าอันเดิมนะครับ การทดลองนี้เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กนะครับกับเวลา นะครับจะทำให้เกิด แรงเคลื่อนไฟฟ้าได้อย่างไร นะครับ ทีนี้อุปกรณ์เนี่ยอาจจะซับซ้อนสักนิดนึงนะครับก็คือ จะประกอบไปด้วยขดลวด นะครับที่ทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กนะครับ ขดลวดที่ทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กเนี่ยก็คือขดลวดขดนี้ขดใหญ่อันนี้นะครับเพราะฉะนั้นขดลวดก็จะพันเหมือนกับ ตอนแรกนะครับก็คือพันหลายๆรอบนะ เริ่มจากบวกแล้วก็พันไปเรื่อยๆแล้วก็มาโผล่ที่ลบนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นขดลวดขดที่หนึ่งนะครับคราวนี้การที่เราจะสร้างสนามแม่เหล็กจากขดลวดแบบนี้เนี่ย เราก็จะต้องให้กระแสไฟฟ้า นะครับกระแสไฟฟ้าก็จะให้มาจาก ไอ้เจ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอันนี้ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราให้กระแสไฟฟ้าที่คงที่เสมอ สนามแม่เหล็กที่เกิดจากขดลวดอันนี้ก็จะมีค่าคงที่เสมอ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงกับเวลา แต่ไอ้เจ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอันนี้เนี่ยสามารถที่จะให้กระแสไฟฟ้าที่ไม่คงที่ได้ เหมือนกับไฟบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ นั้นกระแสไฟฟ้าที่ออกมาจาก ตรงไอ้เจ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้านี้ก็จะเปลี่ยนแปลงกับเวลาเช่น บางช่วงอาจจะสูงบางช่วงอาจจะต่ำบางช่วงอาจจะเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าเมื่อวิ่งเข้าไปผ่านขดลวดก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ มีการเปลี่ยนแปลงกับเวลาไม่คงที่ นะครับคราวนี้อุปกรณ์ที่ใช้วัดสนามแม่เหล็กนะครับมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่พิเศษสักนิดหนึ่งนะครับ เอ่อก็คือ เจ้าตัวนี้นะซึ่งมีตัววัดสนามแม่เหล็กอยู่ที่ปลาย นะครับเอ่อเจ้าตัวนี้บวกกับ เอ่อ ตัวต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็โปรแกรมเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าสนามแม่เหล็กที่ปรากฏตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะวัดว่าข้างในสนามแม่เหล็กเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เราก็สอดไอ้เจ้าเนี่ยเข้าไปข้างใน นะครับสอดไอ้เจ้าเนี่ยเข้าไปข้างใน นะครับ ผลการวัดของสนามแม่เหล็กก็จะโชว์บนจอนะครับในกรณีนี้ กราฟที่แสดงค่าสนามแม่เหล็กคือกราฟสีดำนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีกราฟสองสีนะครับสีดำกับสีแดงสีดำเนี่ยคือสนามแม่เหล็กที่เกิดจากไอ้เจ้าขดลวดอันนี้ อ่าเรามีสนามแม่เหล็กที่เกิดจากขดลวดแล้ว แล้วไอ้สนามแม่เหล็กที่เกิดจากขดลวดอันนี้ไปทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่ไหน เราก็จะต้องมีขดลวดอีกขดหนึ่ง นะครับขดที่เล็กกว่าก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับไอ้เจ้าขดลวดตัวนี้เนี่ยจะไม่ต่อกับอะไรเลย นะครับ เป็นแค่ขดลวดธรรมดาพัน นะครับ อันนี้เขาบอกว่าพันไว้สองร้อยห้าสิบรอบนะครับเพราะเราก็จะเอาขดลวดอันนี้ สอดเข้าไปใน ขดลวดอันใหญ่ โดยที่ไม่ได้ต่อขดลวดอันใหญ่นะครับสอดเข้าไปเฉยๆแล้วก็ลองดูซิว่า แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เกิดขึ้น นะครับ ที่เกิดขึ้นในขดลวดมีค่าเท่าไหร่โดยการใช้คอมพิวเตอร์วัดเหมือนกัน นะครับคราวนี้แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เกิดจากขดลวดอันนี้เนี่ย จะปรากฏบนจอเป็นกราฟสีแดงนะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นนะครับว่าณขณะนี้ผมเอาขดลวดออกมาวางข้างนอกเฉยๆ ขดลวดเฉยๆไม่ได้ต่อกับแบตเตอรี่ไม่ได้ต่อกับแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็ควรที่จะมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็นศูนย์ถูกไหมครับ แต่ทันทีที่ผมสอดขดลวดอันนี้เข้าไปในขดลวดอันใหญ่ ครับ เราก็จะเห็นได้ว่า เห็นไหมครับ ก็จะเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าขึ้นเป็นกราฟสีแดง นะครับเพราะฉะนั้นกราฟที่เรามองเห็นบนนี้ก็จะประกอบไปด้วยสองเส้นกราฟสีดำคือสนามแม่เหล็กที่เกิดจากขดลวดอันใหญ่นะครับกราฟสีแดงคือแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดจากขดลวดอันเล็กที่สอดเข้าไปข้างใน นะครับเราก็จะมาดูวิเคราะห์กราฟกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าลองดูนะครับสมมุติว่าผมจะหยุดรูปนี้เอาไว้แล้วมาดูวิเคราะห์กราฟกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าลองสังเกตนะครับ ค่าสนามแม่เหล็กเนี่ยจะมีค่า อยู่ที่ประมาณ อันนี้ลองดูขนาดของสนามแม่เหล็กนะครับอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งกว่ากว่ามิลลิเทสลาลงไปจนถึงประมาณลบหนึ่งกว่ากว่ามิลลิเทสลา ความเป็นลบเนี่ยก็คือสนามแม่เหล็กมันกลับทุกกลับทิศกัน นะครับ ส่วนแรงเคลื่อนไฟฟ้ามีค่าสูงสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่ มีค่าสูงสุดประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ โวลต์แล้วก็ลบ ศูนย์จุดสี่ โวลต์ก็คือขั้วขั้วก็จะสลับกัน นะครับคราวนี้สิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นก็คือว่า <coughs> ตำแหน่งที่แรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงสุดเนี่ย นะครับก็คือกราฟสีแดงเนี่ยขึ้นถึงจุดสูงสุด เมื่อนั้นเนี่ยนะครับมันจะตรงกับตำแหน่งที่ความชันของกราฟสีดำมีค่ามากที่สุด ครับก็หมายความว่า สนามแม่เหล็กยิ่งเปลี่ยนแปลงเร็วเท่าไหร่กับเวลานะครับแกนนอนนี่เป็นแกนเวลานะครับ สนามแม่เหล็กยิ่งเปลี่ยนแปลงเร็วเท่าไหร่กับเวลากราฟสีดำก็จะชันมาก เมื่อกราฟสีดำชันมากก็จะทำให้ ค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำมีค่าสูง เพราะฉะนั้นยิ่งเปลี่ยนแปลงเร็วเท่าไหร่แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำก็จะมีค่าสูง ถ้าเปลี่ยนแปลงช้าๆเหมือนกับที่เราค่อยๆเอาแท่งแม่เหล็กเคลื่อนเข้าไปหาขดลวด อันนั้นแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำก็จะมีค่าต่ำ นะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำมีค่าเป็นศูนย์เมื่อไหร่ก็คือที่จุดนี้นะครับกราฟสีแดงเป็นศูนย์ ก็เมื่อความชันของกราฟสีดำเป็นศูนย์พอดี เห็นไหมครับจุดยอดจุดยอดของเส้นโค้งเนี่ยมีความชันเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเมื่อความชันเป็นศูนย์ก็หมายความว่าสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงกับเวลามีค่าเป็นศูนย์แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำก็เลยเป็นศูนย์ นะครับ คราวนี้ ความดีอย่างหนึ่งของเจ้าเครื่องกำเนิดอันนี้ก็คือมันสามารถที่จะเปลี่ยนรูปร่าง คลื่นได้นะแทนที่จะเป็นอันนี้คล้ายๆ sine wave นะครับเราอาจจะใช้รูปสามเหลี่ยมหรือว่ารูปสี่เหลี่ยมก็ได้ นะครับ เอาล่ะมาลองกันดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็นลักษณะเป็นคลื่นสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมเนี่ย ผลของมันจะเป็นยังไง เอาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า สนามแม่เหล็กเนี่ยเปลี่ยนกับเวลาตามกราฟรูปสีดำนะครับคราวนี้ผมจะเปลี่ยนรูปร่างของกราฟสีดำแล้วดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เปลี่ยนให้เป็นรูป สามเหลี่ยมนะครับ นะครับ จะหยุดภาพไว้นะครับ เห็นไหมครับรูปสามเหลี่ยมเนี่ย เหมือนเดิมเลยก็คือตรงบริเวณนี้เนี่ยความชันมันเกือบจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็เกือบจะมีค่าเท่าๆกัน ครับในขณะที่จุดสูงสุดตรงนี้มีความชันเป็นศูนย์ก็จะตรงกับแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็นศูนย์ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันแต่มีความชันเป็นลบเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น แรงเคลื่อนไฟฟ้าก็จะมีค่าเป็นลบก็หมายความว่ามันสลับขั้วกันกับตอนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ความชันเกือบเท่ากันแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็เกือบเท่ากันความชันเป็นศูนย์ก็จะมีค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็จะมีค่าเป็นศูนย์ นะครับอ่ะคราวนี้เราลองดูอีกรูปหนึ่ง คราวนี้จะเป็นกราฟรูปสี่เหลี่ยม นะครับลองดูนะครับ กดเปลี่ยนนะครับ อ่านี่ครับรูปนี้นะครับ ผมจะหยุดภาพนะครับ อันนี้คือลักษณะของสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนกับไปกับเวลา นะครับ ตรงไหนครับที่มีความชันสูงสุดก็คือตรงบริเวณตรงนี้ กับตรงนี้เห็นไหมครับ เวลานิดเดียวมันเปลี่ยนตั้งเยอะ พอมีความชันสูงสุดเนี่ยก็แสดงว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าจะมีค่าสูงสุดเห็นไหมครับ แล้วตรงไหนที่มีความชันเป็นศูนย์ล่ะครับก็ตรงนี้ไงครับมันเป็นเส้นตรงใช่ไหม มันเกือบจะเป็นเส้นตรงขนานไปกับแกนนอนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบริเวณที่มีเส้นความชันเป็นศูนย์ความชันเป็นศูนย์เมื่อไหร่แรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็นศูนย์เห็นไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากค่ามากที่สุดไปเป็นค่าเป็นศูนย์ แล้วก็ค่าน้อยที่สุด ก็คือมากที่สุดอีกด้านหนึ่งเป็นศูนย์ ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นความชันของกราฟสีดำจะสัมพันธ์กับ ค่าของกราฟสีแดง นะครับความชันสูงสุดค่าสูงสุดความชันเป็นศูนย์ค่าเป็นศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นได้แล้วนะครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนไปกับเวลาแล้วก็ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ครับจากกิจกรรมที่เราทำไปในวันนี้นะครับก็หวังว่านักเรียนก็คงจะทราบแล้วว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็ เวลาที่เราจะ หาทิศการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับที่เกิดจาก การเหนี่ยวนำอันนี้ จะเป็นยังไงจะทำยังไงนะครับก็หวังว่ากิจกรรมในวันนี้ก็คงจะทำให้นักเรียนได้รับความรู้ แล้วก็ความเพลิดเพลินนะครับสวัสดีครับ